แล้ววิ่งมาหาเราน่ะเรานอนอยู่อ่ะ แล้วเจอสิบตัว ก็รอบหลังมันมาเอาสิบตัว
ตอนเช้าวันนี้น้ำยังลงอยู่นะจ๊ะเราสามารถเดินลงมาตรงโขดหินได้นะคะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะมีโขดหินโผล่ขึ้นมานะ ยังเป็นธรรมชาติที่สวยงามอยู่นะคะเพื่อนๆที่นี่นะ ชายหาดวงอมาตย์นะคะ ด้านนั้นก็เป็นส่วนที่เรา เดินเข้ามานะคะทุกคนเดินเข้ามานิดนึงค่ะร้อยเมตรนะก็จะมีร้านขาย หมึกช็อตแล้วก็ซาชิมินะคะทุกคนอยู่ตรงนั้นนะโอเคเดินเข้ามานิดนึงค่ะแล้วก็มาชม ธรรมชาติที่นี่นะคะนิดนึงเนาะ ชายหาดวงอมาตย์นะคะที่นี่ซอยสิบแปดนาเกลือนะคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็ นี่จ้ะมาดูธรรมชาตินะจ๊ะ มีปูปลาอยู่นี่ไหมจ๊ะนี่จ้ะทุกคน น้ำลงอยู่นะจ๊ะเราก็จะสังเกตเห็นนะนี่มีโขดหินมีอะไรนะจ๊ะทุกคนน้ำก็ใสนะคะ น้ำใสมากนะจ๊ะคุณผู้ชม นี่จ้ะ ดูกันชัดๆนะจ๊ะน้ำใสมากใครจะมาว่ายน้ำเล่นน้ำนะจ๊ะมี หาดเล็กๆตรงมุมนั้นนะจ๊ะสามารถเล่นได้นะทุกคนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ นี่ค่ะโขดหินนะจ๊ะที่อยู่ที่นี่นะ เขาก็จะทอดยาวลงไปนะในน้ำเลยนะคะเนี่ยก็ลงไป ลึกพอประมาณนะคะทุกคน อันนี้หมายถึงน้ำลดลงเนาะเดี๋ยวน้ำขึ้นก็ไม่สามารถเดินมาได้นะจ๊ะช่วงเช้านี่น้ำ น้ำยังไม่ขึ้นนะเนี่ยทุกคน โห ทุกคนจ๋าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ โอเคสวยงามนะจ๊ะสดชื่นลมเย็นสบายมากเลยนะจ๊ะ ตรงนู้นก็เป็นชายหาดนะจ๊ะ อันนี้คือนาเกลือนะคะ ซอยสิบแปดวงอมาตย์นะคะ ทุกคน นู้นนะคะ มีโขดหินยาวไปตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเดินไปนะ ฝั่งนู้นจะเป็น ชายหาดพัทยานะคะ พัทยาบีชโรดตรงนู้นนะคะ ทุกคน พัทยาบีชนะคะ ฝั่งนู้นเนาะ ที่มองเห็นด้านนู้น ด้านนู้นนะคะ เป็นเกาะเกาะล้านนะคะคุณผู้ชมเกาะล้านอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าเราอยู่จุดนี้ นะ ถ้าเราอยู่ที่จอมเทียนเกาะล้านก็จะอยู่ฝั่งขวานะคะ คุณผู้ชม โอ้โหน้ำใสมากคนจ๋า ดีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านจ้าทักทายนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะ จาก วงอมาตย์นะจ๊ะหาดนาเกลือ วงอมาตย์ซอยสิบแปดนะจ๊ะทุกคน ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะ วันนี้นะคะ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลยที่นี่นะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยานะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ ซอยสิบแปดนาเกลือวงอมาตย์นะคะ ด้านหน้านะคะ เข้ามาประมาณร้อยเมตรนะคะ มีร้านขาย หมึกช็อตนะคะ ทุกคนแล้วก็มี ซาซิมิสดๆนะคะ โอ้โห ก็มีนักท่องเที่ยวมา ลองชิมกันนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้าเพื่อนๆใครชมอยู่ใครชมอยู่มาทักทายกันนะคะ ทักทายกันได้ค่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล say hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ Hello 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 my friend on the world Good morning Guten Morgen. <laughs> Ah, here is was schön, so schön here, so angenehm. So ดูค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินไปด้านหลังนะคะ นู่นนะคะ จะพาเดินไปสุดหาดนะคะ ทุกคน เพื่อนๆเคยมากันหรือยังคะหาดนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ชายหาดวงอมาตย์นะคะเพื่อนๆ เดินเข้ามานะคะ นิดนึงนะคะก็จะเป็น บริเวณชายหาดนะคะที่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ อันนี้เป็นช่วงที่สองนะคะหาดก็จะกว้างมีบริเวณกว้างนะคะทุกคนสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติที่นี่ก็ยังสวยงามอยู่นะคะด้านหลังนะคะมี ต้นไม้นะคะเป็นธรรมชาติแล้วก็มีร้านอาหารนะคะทุกคน จะสังเกตว่ามีร้านอาหารเนี่ยนะคะอยู่ ตรงชายหาดนะคะตรงติดกำแพงตรงนู้นนะคะไว้บริการนะคะ ที่นี่สะดวกสบายนะคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยานะคะอย่าลืมแวะมานะที่นี่บรรยากาศดีค่ะลมพัดเย็นสบายมากเลยแล้วก็มีที่ ให้เล่นน้ำนะคะแล้วก็มีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะนั่งพัก ได้ตามสบายเลยนะคะที่นี่เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเดิน ชมต่อไปจนสุดหาดนะคะคุณผู้ชม เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเราก็จะเจอร้านอาหารนะคะ ชื่อครัวลุงดอนนะคะทุกคน ก็จะมีนี่นะคะที่นั่งทานอาหารนะคะยาวมาจนสุดกำแพงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม โอ้โห นี่ค่ะ โอ เราเดินมาจนสุดกำแพงเลยนะคะจะมีห้องน้ำนะคะที่นี่นะคะที่ครัวลุงดอนนะคะจะมีห้องน้ำ ไว้บริการนะคะ นี่ค่ะ ครัวลุงดอนนะคะอาหารเครื่องดื่มห้องน้ำสิบบาทอาบน้ำยี่สิบ ทุกคนคือเดินมาจนสุดหาดตรงนี้เป็นสุดหาดช่วงแรกนะคะของกำแพงนี้นะคะคุณผู้ชมคะ หาดช่วงนี้ก็จะมีโขดหินนะคะคุณผู้ชมโขดหินใหญ่มากเลยนะคะเราเดินมาสุดหาดแล้วเรา ก็จะ สุดหาดช่วงแรกนะคะช่วงนี้จะเป็นโขดหินนะคะให้เดินชมธรรมชาตินะคะ ไปค่ะเดินไปชมด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้นู่นนะคะเดินไปนู่นก็จะมี โอ้โหมีหาดเล็กๆไปเรื่อยๆยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินนะคะ พาเดินเข้าไปชมตรงนู้นนะคะทุกคนนู้นฝั่งนู้นนะคะด้านหน้านู้นเป็นหาดพัทยานะจ๊ะทุกคนเห็นไหม เห็นตึกเห็นอะไรตรงนู้นนะหาดพัทยานะคะทุกคน นี่ค่ะโขดหินนะคะ พาเพื่อนชมบรรยากาศที่นี่ก่อนเนาะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะทุกคน